ตื่นเช้ามาก็บ่มีเวียกหยังค่ะ อาบน้ำแต่งตัวเปิดร้านขายน้ำค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเปิด เปิดร้านก่อน แล้วก็เช็ดโต๊ะเช็ดหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน การพากย์ครั้งแรกเนาะ มันก็สิสั่นๆแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าบางคนก็ว่าคลิปมันบ่ค่อยมีเสียง เสียงบ่ค่อยนี่ เพราะว่าส่วนมากตาลก็ถ่ายเลยเนาะ บ่ได้ใส่ไมค์ใส่หยังเนาะ อ่า อันดับแรกเราก็เปิดประตูร้านนะคะ เปิดข้างข้าง ข้างหน้าข้างหลัง อ่า กางเกงก็สิฟิตแหน่จักหน่อย เพราะว่ามีน้ำมีนวลหลายเติบ ช่วงนี้อยู่ดีกินแซ่บค่ะ กินหยังก็แซ่บ แม้กระทั่งกินป่นปลากับลวกผักก็แซ่บ ตำแจ่วซื่อๆกับลวกผักก็แซ่บ โอ้ย คนมันสิอ้วนเนาะ แม่ว่าอย่ากินหลายกว่านี้เด้อ มันอ้วนมันขี้ร้าย ล่าสุดตาลกินข้าวเจ้าสามจานเนาะ <laughs> คนปกติน่ะกินจานเดียวก็อิ่มแล้ว แต่ว่าตาลซุมื้อนี้สามจาน สิบ่ให้มันอ้วนได้จั่งใดเนาะ อื้อ เมื่อยเด้ เมื่อยเมื่อย อ่ะ เช็ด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  อืม เช็ด เช็ดไป เช็ดไปอีหล่าคำแพง มื้อที่สองมากินสองจานแม่ได้ฮ้ายไว้เนาะ แม่ว่าพอแล้วพอแล้วมันขี้ร้าย อ้วนไปกว่านี้มันขี้ร้ายว่าซั้น กะซั้นขอแถมข้าวเหนียวสอง สองคำได้บ่แม่ว่าซั้น มีการต่อเพิ่นอีกเนาะ โอ้ย โพดแล้ว เมื่อยเดะ ไปชั่งน้ำหนักน่ะหกสิบค่ะทุกคน หกสิบ ปกติน่ะห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ขึ้นมาหกสิบค่ะ โอ้ เมื่อย เมื่อยนำเจ้าของ อยากลดอยู่เดะ แต่ว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ หรือว่าอกหักบ่ หมู่ก็เลยว่า ต่อให้มึงอกหักอยู่แปดรอบมึงก็บ่จ่อยว่าซั้น ถ้ามึงสิกินแซ่บกินนัวปานนี้ <laughs> มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เทิงอายุเราก็หลายขึ้นไปหน้าเนาะ เฮ็ดจั่งใด ได้จั่งใดก็ ก็ต้องยอมรับในตัวตนของเจ้าของเนาะ สิไปกินยาลดหุ่นมันก็บ่ได้ ย้านมีผลข้างเคียง ย้านตายหนีปะ อ้วนจั่งซี้ล่ะ อ้วนละดี พีละงาม บู๊ย เข้าข้างเจ้าของ คือเมื่อยแท้น้อว่าทีนี้เนาะ ค่ะ อันนี้ก็เว้านัวหัวม่วนเนาะ <laughs> อันนี้เราก็เช็ดแล้วแม่นบ่ แล้วเราก็เช็ดกระปุกเช็ดหยัง เราก็เรียงของบัดทีนี้ เรียงของแล้วแล้วเราก็ขึ้นมาข้างบนมาจัดแจงของในร้านเราเนาะ นี่ก็แบกเก้าอี้ไป ที่จริงเก้าอี้มีสามตัวเดะค่ะ อีกตัวหนึ่งพ่อเพิ่นเอาเข้าไปในบ้านเนาะ เราก็เอาสองอันพอ อืม เพิ่น เพิ่นจะว่าเพิ่นงามแน่เนาะ อื้อ เมื่อยนำเจ้าของเดะ บัดทีนี้เราก็เข้ามาจัดของในร้านเรา จัดแจงของในร้าน ก็มาเช็กเบิ่งว่าอิหยังเบิด คันฝาเบิดเราก็เติมฝา คันผงชาเบิดเราก็เอามาผสมก่อนค่ะ เพราะว่าชาเขียวชาไทยนี่ แต่ละอย่างเราต้องเอามาผสมกันค่ะ จะมีสองอย่างที่ผสมกันในส่วนหนึ่งต่อสองเนาะ อือ แต่ว่าชาไทยนี่ก็แม่นอยู่ อันเดียวกัน เฮ็ด เฮ็ดอันเดียวกัน อัตราเดียวกัน เราต้องผสมกันค่ะ เพราะว่าตัวหนึ่งเฮ็ดให้สีงาม ตัวหนึ่งเฮ็ดให้มีกลิ่นหอมเนาะค่ะ สูตรของเราบ่ได้แพงดอก แต่ว่าก็สังเกตเอา บ่บอกดอก บ่ได้แพงบ่บอก แต่ว่าให้สังเกตเอา อิหยังวะ <laughs> ช่วงนี้ท่อแตกดู๋คักหลายก็บ่ค่อยได้เปิดน้ำถิ้มไว้นะคะ ตอนนี้เราก็บ่ทันได้เปิดน้ำอยู่ เพราะว่ามันบ่มีน้ำ เราก็ต้องไปเปิดวาล์วซะก่อน เพราะว่าเราปิดไว้ เปิดได้แล้วเราก็ปิดเนาะ เพราะว่าท่อมันแตกดู๋ สามารถเลาะหั้น เลาะข้างข้างตลาด ห่าลางเทื่อรถเลี้ยวโค้งกลับคืนมาก็มาเหยียบ ถอยซื่อซื่อมาเหยียบนี่ มันก็ตั้งเป็นอยู่เดะหม้องหั้น ต่อแล้วต่ออีกอยู่ ต่อจนขี้คร้านก็บ่ อั่น ก็บ่อยู่ จักสิเอาอิหยังมาตั้ง เอาโอ่งแดงบ่รึเอาหนามบักจับมา คนจั่งสิบ่เหยียบ จักสิว่าจั่งใด อันนี้เราก็เตรียมของ จัดเรียงเนาะค่ะ หาเฮ็ดไปเฮ็ดไป สู้เขาหญิงสู้เขา เพื่อรวยนำบ้าน ค่ะ แต่ละมื้อแต่ละวันก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่ง่อง่อแง่แง่จั่งซี้ล่ะ อยู่ในร้านน้ำ เอฟ ซี ก็ว่าคือบ่ถ่ายคลิปลง เซาถ่ายแล้วบ่ ก็ ก็จักสิให้ถ่ายหยังเนาะ แต่ละมื้อมันก็อยู่แต่ในร้านน้ำจั่งซี้ก็เฮ็ดง่อง่อแง่แง่จั่งซี้ จัดของเตรียมของขายของจั่งซี้ อยู่เมาะเมาะแมะแมะ มันก็บ่ได้ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ พอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งบรรยากาศเนาะ มันก็บ่คือแต่เก่าเนาะ อันนี้หยังตื่นเช้ามาอยู่ร้าน อยู่ร้านก็เข้าห้อง เข้าห้องแล้วก็อยู่ร้าน อยู่ร้านก็เข้าห้อง ชีวิตมันก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ คันให้ถ่ายก็สิถ่ายอยู่จั่งซี้แหล้ว ถ่ายอยู่แต่ในห้อง ห้องอิหยังเขาเอิ้นกรงทอง <laughs> ร้านน้ำมันสีเหลืองเนาะ เราก็เอิ้นกรงทอง สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือลำโพงนะคะ เบิ่งแหน่ขนของ เป็นผู้หญิงที่เยอะมาก เครื่องเยอะเดะ จักอิหยังเป็นอิหยังแหน่กระเป๋า กระเป๋าสีแดงก็ขอบคุณพี่ อั่น พี่เกรดเนาะ โอ้ โทรศัพท์ตกใส่ปาก ก็ขอบคุณพี่เกด พี่เกดเพิ่นเป็นลูกเจ้าของโรงงานน้ำแข็งรุ่งอรุณเนาะ เพิ่นมีหยังเพิ่นก็เอามาให้ตาล กระเป๋า กระเป๋าตัวนี้ก็เป็นของ Starbucks บ่ เพิ่นก็ไปกินกาแฟไปกินอิหยังอยู่ในเมืองดี เขา เขาก็สิมีโปรโมชันแถมตั่ว ก็คิดฮอดน้องตั่วเห็นสีแดง เพราะว่าหยัง ม้าหินอ่อนก็สีแดง มอเตอร์ไซค์ก็สีแดง เอากระเป๋าให้มันกันนะ เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ คิดฮอดเพิ่นก็เอาแวะเอามาให้เนาะ ก็ขอบคุณขอบ ขอบใจพี่เกดหลายหลาย ที่เอากระเป๋าสีแดงมาให้ตาลพาย หอบเงินแสนเงินล้านเด้อว่าซั้นเพิ่นว่า เอาไว้ขายหวยเนาะ อันนี้เราก็สิมาทำการผสมชานะคะ เบิ่งเอาค่ะ สังเกตเอาว่าตาลใช้สูตรหยัง ใช้ ใช้ยี่ห้อหยังก็เบิ่งเอา บ่บอกแต่ว่าให้เบิ่งเอา แล้วก็บ่แพงพร้อมเดะ <laughs> มันแปลว่าอิหยัง นี่ค่ะ ที่จริงเราก็อันนี้แล้ว เราก็มาเทใส่ไข่ ที่จริงมันต้องมี มันต้องเป็นถุงใหญ่ๆ แต่ว่าอยู่นี่มันบ่มี ก็เอาถุงน้อยใส่แทน แล้วเราก็บีบ ยกก้นไหม ยกก้นของถุงออกไหม อืม สังเกตเบิ่งว่ามันเป็นยี่ห้ออิหยัง อันนี้มันเป็นครึ่งหนึ่งแล้วเด้อนี่ เพราะว่าผสมไปแล้วครึ่งหนึ่ง ตัวนี้ เหลือครึ่งหนึ่งเราก็มาเท แล้วก็ใส่ตัวนี้ผสม แล้วก็เขย่าเขย่า ส่ำนี้ค่ะง่ายๆ ชา ชาร้านนมตาล จั่งว่ามันหอมมันแซ่บนะ แซ่บบ่แซ่บก็มาลองชิมเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิว่าแม่ค้าโม้เกินไป มาชิมเบิ่ง แล้วก็ไข่มุก ตาลก็ต้มเองเด้อค่ะ ไข่มุกต้มสดใหม่ทุกวันนะคะ เบิดแล้วก็แล้ว เบิดแล้วก็เซาขาย บรูย บางมื้อเดะ บางมื้อ อืม นี่เราก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ที่จริงถ้าถุงใหญ่ๆเราก็สิมัดปากแล้วก็เขย่าเขย่าเลยเนาะ อันนี้มันถุงน้อย สิมัดปากมันก็มัด มันพอกระเทินมันก็สิเขย่าบ่ได้ เราก็เลยได้เฮ็ดแบบนี้เอา อืม บีบก้นเอา ตึ๊ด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  อืม แล้วก็ชามันเหลืออยู่ในกระปุกบ่น้อยน้อยหนึ่ง เราก็เอามาเทมา เทผสมกับหมู่มัน เออ แล้วเราก็คนคนคนแล้วก็มาเท เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ นี่แหละ ชา ชาไทยเรา ชาเขียวน่ะผสมมื้อวานนี้ บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเบิ่งกันว่าตาลใส่อิหยังผสมอิหยังเนาะ ผสมสูตรคือกัน สองต่อหนึ่งคือกัน หอมสามารถแซ่บ ไผอยากลองเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเนาะ เอาเฮ็ดกินอยู่บ้าน เฮ็ดกินก็ได้ หรือว่าเฮ็ด เฮ็ดไปให้ซุมอั่น คนงานบ่ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนน่ะแหม บ่ต้องไปซื้อให้มันแพงเสียเงิน ส่งไปใส่ขวดใส่ขวดแล้วให้คนงานกิน แก้เมื่อยได้อยู่เด้อค่ะ ชาไทยชาเขียวนี่ อย่ากินแต่กาแฟหลายมันบ่ดี มันบ่ดีต่อสุขภาพเนาะ นี่ตาลก็เฮ็ดเรียบร้อย เช็ดปากเช็ดขวดเช็ดหยังเรียบร้อยเนาะ เวียกตาลก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะทุกคน ก็งอกๆแงกๆแงกๆงอกๆอยู่จั่งซี้ล่ะ แต่นั่นก็อ้วนอยู่ โอ้ เมื่อยนำ อืม จ่มอิหยังล่ะบัดทีนี้ อ๋อ เพิ่นก็สิว่าเสร็จสิ้นอันเรียบร้อย เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อืม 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 จักจ่มอิหยังเนาะ <laughs> อันดับต่อไปเราก็กวาดร้านเราเนาะ กวาดพื้นเรา น้อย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 นะ เราก็กวาด กวาดซุมื้อ กวาดเช้า กวาดเที่ยง กวาดแลง เพราะว่าเราตีนเราเหยียบเนาะ มันหยาตีน ตาลเป็นบุคคลที่ว่า อื้อ บ่มัก บ่มักหยาตีนน่ะ เออ เราก็กวาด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  เพราะว่ารถแล่นกายแล่นมาจั่งซี้ฝุ่นมันก็ มันก็ ก็ฟุ้งกระจายเนาะ มันก็มาเกาะมันหยัง ก็สิได้รดน้ำอยู่หน้าร้านคือเก่าเหมือนเดิม รดซุมื้อ บ่รดบ่ได้ รถเบิ่งแหน่ รถขี่กายมันตั้งบ่เบรกซื่อซื่อนี่เดะ มันคือจั่งว่าเห็นเราแฮ่งขี่แรงกว่าเก่านี่แหม อันนี้ก็บ่รู้คือกัน มัน มันก็เป็นทางผ่านเนาะ มันบ่แม่นว่าให้ชะลอ แหล่งชุมชนมันก็บ่แม่นนะ บ่ เว้าแบบนี้ก็ เออ เขาก็ถูกอยู่หั้นล่ะ แต่ว่าเขาก็ผ่อนแหน่เห็นว่าก็เลยเนาะ ไผก็มีดังอยู่คือกันเดะ เว้ามาแล้วหยาดัง บัดสิว่าแต่ละคนบัดสิว่าหยาแปลว่าอะไร หยาแปลว่าหยาหยาแหม <laughs> อืม เรียบร้อย อืม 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 จัดแจง มาเสี่ยง เสี่ยงกระเป๋าเงินไว้ เรียบร้อยค่ะ เจียวแม่เป็นดอกแล้วค่ะทุกคน เรามาเก็บกันไหม นี่ ดอกกระเจียวแม่เพิ่นปลูกปีกายนี่ ได้ผลผลิตแล้วนะคะทุกคน
น้ำใส่ถังเลยค่ะ
ไปไปไปทำงานไป ไปคอนละมัน ไป ก้นแล้วก็ปูปูแล้วก็ก้นมาทีนี้ไปลงไป ใส่เฮ็ดเวียกให้เบิ่งกันน่ะ
เก็บใส่ถังให้ไปเลยใส่เที่ยงแล้ว
ไปเร็วๆ ทำงาน ทำงานแลกกับนม ไปไป ไปไปเก็บละมันไป
มาทั้งพี่พี่
ไปเก็บละมันพี่ไม่น่าพี่ แต่ย่างก็ยังสิย่างบ่หอดอยู่ โอ้ย บังอาจ อย่าล้มใส่มีดเบดเด้อ
เดี๋ยวน้ำมันใส่ถังลูก
เก็บใส่ถังแล้วเร็ว เฮ็ดเป็นบ่
ต้องเด้อ อันนี้อยู่เข่งพี่พี่เย็บพี่แม่พี่พี่โน่น
โอ้มันก็น่ารักเนาะ มันก็ปอน คือบ่โตมาให้มันนั่ง
วันเจ็บนี่ไปใส่เข่ง ค่ะอันนี้จะไม่เข่งก็เจ็บใส่เอางานล่ะ
แม่ <laughs> เก่ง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 
เบิดมือวันนี้ก็ได้เอาออกยังไง
บ่ เอ
เนี่ย
อ มันก็บ่นอนเว้นล่ะ <laughs> มือมันก็บ่ ไป
เก่งจังเลยค่ะ
มาเก่งแท้วะ อืม
เอาหลายๆอันได้ไหมถึงเอาอันเดียววันนี้ มีสีเห็นลูกไฟที่ผู้เดียว นางเขียงคือเด็ก
อืม
ปูนจอดลงมาเก็บใส่เขียง
อืม
พาไปหน้าน้องหายสิพันตายไปเลยเข้าเก็บมัน
เก่งจังเลยค่ะ อุ้ยแม่มันโยนก่ายหลายอัน
ห้อยห้อยห้อยอย่าโยนตาย
ทำงาน ทำงาน ทำงาน
เก็บตายไปเก็บเอาคือเขานะ แม้ถ้ามันปลูกมากกว่ามันงาม
เนาะหากออกบักหลายหนึ่ง
มันตัวนี้จังว่ามันหัวโดก
มันมันละเกิดให้เฮาอยู่บ่
แต่ว่ามันหัวโดกมันไงหากกันนะเฮามากองไว้
อืม
แล้วมาเขาเจ้าพากันปลูกไปใส่เอ็นไปเลย
ลำน้อยปานใดก็เอาติ อืม
หอยคิ้วเดี๋ยวนี้เพิ่นให้แก้สีดำใส่
อืม
ปีนี้เพิ่นได้เงินแสนกว่านะได้สองรถหกล้อสี่รถอีแตน เจ็ดไร่ได้เงินแสนกว่า ใส่เอ็นเรียนกันไปเลย เมื่อเครียดก็บอกอีเขียวเอาใส่เอ็นอย่างเดียว
อืม มันหัวใหญ่แต่ว่ามันบ่ดกบ่
หัวโดกมันหัวใหญ่หัวบ่โดกอ่ะ
<laughs> เอาอย่าไปจุ่มฟ้าวโยนลงแล้วเร็ว ทำงานทำงาน เออ มันบ่จมเจ็บหลังบ่ยาย
ไป
อีน้อง
โบนี่จะหายไปจากเศร้า
มันก็ม้วนเนาะบางเนี่ยจำจำ
ที่แรกเจ็บที่นี่ไปใส่เข่ง
เออ
อันนี้อยู่เข่งก็เจ็บเข่งพุ่น เจ็บไปเจ็บมาเบิดเด้อน่ะ
<laughs>
เพิ่นจะทำงานเลย
เอาไปสู่เขา แต่ก็มีแค่นี้แหละค่ะ เปิดร้าน เตรียมของ เตรียมไข่มุก เอาร้าน ส่งร้าน เราต้มไข่มุกนะคะ สี่สิบนาทีค่ะทุกคน เรียบร้อย ล้างไข่มุกเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมขายค่ะ อันนั้นก็จะใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลทรายแดงเนาะ พร้อมขายจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวนานาขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เปิดขายตามปกติค่ะ